ดูแล้วคิดถึงตอนเด็กเลยรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
เวลาพูดไงเดีย มันเคยเป็นกับข้าวมื้อที่หรูหราที่สุด
อือหือ
เวลาแบบอยากกินอะไรพิเศษจริงๆ
ถ้าคุณคิดว่าการทำอาหารด้วยตัวเองเป็นเรื่องยาก เชฟคนนี้จะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายจนทุกคนทำได้ กับอร่อยมักง่าย GoShitKitchen
สวัสดีทุกคนครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้เชฟติดหอย วันนี้เราเลยมีรายการใหม่มานำเสนอครับ กับ อร่อยมักง่ายแบบสุด Holy Fuck Kitchen เอาง่ายๆนะ มีคนช่วงนี้บ่นว่าอ้วนน้ำหนักขึ้นนู่นนี่ จะทำอาหารยังไงให้ healthy ดีต่อสุขภาพดี ผมมีเมนูมาแนะนำครับ น้ำเปล่ากินมันเข้าไป เดี๋ยวมันก็อิ่ม0แคลอรี่
เออพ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 อออกมาเก็บน้ำเปล่าไปเก็บน้ำเปล่าไปเดี๋ยวมาทำอะไรให้กินอนาถมึงเนี่ย
ไม่ต้องบ่นเยอะ ขา
แม่ ไม่มีอะไรกินแล้วก็ แม่งจะกินโชว์ปิดก่อนปิดก่อนอันนี้
อะไร
ปิดไว้แล้วก็เดินออกไปเขายังไม่ให้ตังค์เรา
โอเค
ครับผม สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่รายการ GoShitKitchen นะครับไอโกโฮลี่อะไรเนี่ยช่างมัน GoShitKitchen เฉยๆนะครับ
ข้ามาทวงรายการคืนแล้ว
ครับผมใช่ ครับกับเชฟแชมป์อร่อยมากง่ายครับ
เดี๋ยวแก้ข่าวหน่อยติดหอยเนี่ยหอยอะไร
ทำหอยนี่ไงทำหอยให้ลูกค้า
หอยแครง
หอยแครงหอยโฮตาเตะหอย mussel นิวซีแลนด์หาอะไรก็ว่ากันไปนะ โอเคกลับเข้ามารายการนะครับวันนี้ เรามีคำ request จาก คุณเก๋านะครับคุณเต๋า บอกว่าช่วยผมหน่อยคุณต้องการอะไรจากผมครับ
เรียกกูไปคุยเลยไหม
มา
ต้องเปิดเสียงไหมต้องเปิดไหม ยินดีต้อนรับไหมเอาไม่ต้องเนาะไม่ต้อง
ไม่ต้อง
แชมป์
มีอะไรมึง
กูเครียด
เครียดเรื่อง
จริงจัง
เอาเลย
ตั้งแต่ทำรายการมา
อ่า
มึงรู้ไหมว่าวัตถุดิบมึงบนตัวเนี่ย มึงใช้แค่3หยด4หยดแล้วมึงก็ทิ้งไว้
อืม
มรดกเนี่ยมึงดูหันไปดูในครัวสิมึงดูหันไปดู หันมาดูกับกู
ไม่อยากด
หันูมาดูกับกู มึงหันมาดูกับกูก่อนมึงดูนะ ตอนแรกนะเว้ยตอนเปิดรายการอะจำได้ป่ะเทปแรกๆมันยังไม่ค่อยมีนะเว้ยแล้วมึงก็ดูตรงนี้
ครับครับ
นะแล้วมึงก็ดูตรงนี้
ครับ
นะ แล้วก็เนี่ยแล้วเนี่ยดู
ครับเปิดตู้
มันทำทำไมมันทำกับฉันได้ดู
ใจเย็นใจเย็น
เนี่ย
อ่ะ งั้นวันนี้สรุป วันนี้เราจะเป็น เทปตู้เย็น EP 1นะครับนั่นก็คือรื้อตู้เย็นมีอะไรเราก็หยิบออกมา
เดี๋ย
เราจะไม่ซื้อเพิ่ม
วดีนะไม่ใช่ชื่อรายการอีกรายการหนึ่ง
อะไร
ไม่งั้นไม่ใช่เลย
อะไร
ล้างตู้เย็น
เดี๋ยววันนี้ ผมขอเปิดตู้เย็นแล้วก็ประมวลหน่อยนะครับว่าเราจะทำอะไรเราจะรื้อหรือเราจะล้างตู้เย็นมาทำอะไรตามที่มีในครัวทั้งหมดเนี่ยพี่จะไม่วิ่งออกไปซื้อของแล้วโอเคนะครับ อันนี้ชีสมอสซาเรลล่าเนาะ ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่แช่แข็ง ผักขมชีสดีไหมเนี่ย แฮกึนหัวกุ้ง ติ่มวานิลา
เดี๋ยวเชฟ
ฮะ
ไอติมนั่นน่ะอยากบอกมากเลย
ไม่
มันตักอีกคำหนึ่งคือหมดแล้วนะแนะนำให้แดกเติมพลังก่อนทำงาน
<laughs> อันนี้ เป็นเบคอนที่เหลือจากรอบที่แล้วนะครับ น้ำไม่สน มีเนย มีชีสเชดดาร์ มีพริก มีของกินเล่น โอเค ของเย็น ตรงนี้ มีนมด้วยอะ มักกะโรนี นึกออกละ ใครเคยดูพวก เทสตี้บ้างไหม ที่แบบว่าเขาทำเป็นแพนพาสต้า ทำทุกสิ่งทุกอย่างในกระทะใบเดียว เดี๋ยวผมจะทำแบบนั้นนะ
แชมป์ ดีนะที่มึงอ่ะพูดภาษาไทยชัด ว่ามึงจะพูดว่าเฮียออกแล้ว
แหม ไม่ใช่โซเฟียลา นะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาทำแพนพาสต้า ผักขม ชีส และเบคอน กลายเป็นมักกะโรนีชีสเบคอนนะครับ ด้วยกระทะเพียงใบเดียว เริ่มเลย อย่างแรกนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าทุกๆบ้านเนี่ย กระทะใช้ไม่เหมือนกัน กระทะไม่เหมือนไซส์ไม่เหมือนกัน ทีเนี้ยเราจะทำแพนพาสต้าไง กะเส้นยังไงให้ต้มแล้วพอเหมาะ อย่างแรกนะครับ ก็เราดูที่กระทะก่อน เราใส่เส้น เข้าไปลงกระทะ แล้วเราทำเราไม่ให้มันซ้อนกันนะ เราแปะๆให้มันได้ครึ่งหนึ่งของกระทะ ไม่ว่าจะกระทะเล็กกระทะใหญ่ก็ครึ่งหนึ่ง ทำให้ได้ลักษณะนี้ นี่คือปริมาณเส้นที่เราจะใช้ต่อหนึ่งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำแค่พอท่วมนะ
ก็คือกระทะเท่าไหร่ไม่รู้แต่เส้นน่ะครึ่งหนึ่งของหมวด
ใช่ สองใช่
ของปริมาณกระทะที่ใส่ได้
ใช่
โอเค
เนี่ยเราใส่แล้วก็ใส่น้ำแค่พอท่วม ว่าตัวเส้นมักกะโรนีเวลามันบานมันก็จะใหญ่ขึ้น มันก็จะเต็มกระทะพอดี นะ แล้วตัวมักกะโรนีเนี่ยถามว่าต้มกี่นาทีให้เราดูที่ตรงนี้มันจะมีเขียนอยู่ว่า ดูใกล้ๆนะ เดนเต้ 7 นาที แล้วก็ normal 9 นาที ทำแพนพาสต้าเราจะต้องต้มที่เดนเต้เวลา 7 นาที เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจาก 7 นาทีไปแล้ว มันอยู่ในกระทะหมด มันเกิน 9 นาทีนั้นมันจะสุกขึ้น แล้วอาจจะต้มที่4ที่ 6 ก็ได้ ระหว่างรอต้มเส้นที่ 6 นาทีเนี่ย ผมให้น้องๆจับเวลาละ เดี๋ยวเราจะมาหั่นสับเตรียมของทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะไปลง ที่จะใช้ก็จะมีหัวหอมใหญ่ เบคอน แล้วก็มีผักขม เส้นเริ่มร้อนแล้วนะครับ อ๋อลืมบอกไประหว่างต้มเส้นใส่เกลือด้วยพี่ก็ลืม นิดเดียวพอ ผักขมเนี่ย เวลาเนี่ยละลายแล้วมันจะมาเป็นก้อนลักษณะนี้เดี๋ยวเราเอาไป ใส่กับน้ำแล้วก็ต้องบีบแล้วค่อยมาสับ มาลักษณะนี้นะครับ เราจะบีบเอาน้ำจากผักขมออกตัวนี้ถ้าเราไม่บีบเราไปผัดไปหั่นเลยมันจะออกเหม็นเขียว ไม่อร่อย บีบ น้ำก็ทิ้งไป ก็ หั่นอย่างนี้นะครับ หนาสักประมาณครึ่งเซน การหั่นอย่างเงี้ยมันทำให้ไอตัวผักขมอ่ะมันไม่แบบว่ายาว แล้วมันก็จะผัดสุกง่ายนิ่มง่าย แล้วก็มีเบคอน วันนี้ทำ2กระทะนะพี่จะใช้ประมาณ4เส้นต่อ1กระทะ อันนี้4เส้น ครับกลับมาที่หน้าเตานะตอนนี้เส้น6นาทีแล้วมันเริ่มสุกเห็นไหมมันเต็มมันประมาณจะเต็มกระทะพอดี ทีเนี้ยเทคนิคทำแพนพาสต้านะ ยังไงก็แล้วแต่ถ้ามีน้ำเหลือพยายามเทน้ำออก เราเทน้ำออกนะครับ เพราะอะไรเพราะน้ำพวกนี้มันเป็นน้ำที่มีรสชาติของแป้งของเส้นมันจะเจือนๆเฝื่อนๆเวลาที่เราผัดอะไรลงไป เราเอาน้ำออก ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ฮะ อีกกระทะหนึ่งน้ำออกเหมือนกัน เราจะลงเนยแล้วก็ผัดหัวหอมก่อน แหวกมันตรงกลาง ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็หัวหอมใหญ่ที่สับไว้ สับแบบไม่เรียบร้อยนะไม่เป็นไร เอาเบคอน ใส่เข้าไป เร่งไฟแล้วครับ เราผัดจนเบคอนเนี่ยเริ่มสุกหัวหอมเหลือบๆนะครับ แล้วก็ลงเกลือพริกไทยนิดนึง ทีเนี้ยผมจะมีเครื่องปรุงลับนิดนึงมีก็ได้ไม่มีก็ได้ ด้วยความที่ว่าทำอาหารหลายๆครั้งแล้วผมใช้เบคอนบ่อยเนี่ยผมจะมีน้ำมันที่เหลือจากการเจียวเบคอนใส่เข้าไป น้ำมันหมูน้ำมันเบคอนเป็นน้ำมันที่ดีนะครับ เป็นน้ำมันอิ่มตัว ร่างกายดูดซับได้ไม่ตกค้าง ขั้นตอนนี้เราพยายามผัดให้หัวหอมสุกไว้ก่อนเนาะเพราะถ้าเราลงไอตัว ผักขมไปปุ๊บผักขมเนี่ยเหมือนฟองน้ำมันจะดูดทั้งน้ำมันดูดทั้งรสชาติทุกสิ่งทุกอย่าง นมประมาณถ้วยหนึ่ง ต่อหนึ่งกระทะ ใส่ พืช อย่าหมดนะ อันนี้ก็สมมุติว่าถ้วยหนึ่ง เวลาทำนะพอใส่นมถ้วยไปอย่าหมดเว้นไว้ประมาณ 50-100 ml เราจะเอาไว้ผสมแป้ง ครึ่งถ้วยพอ ใส่นมเข้าไปถ้วยครึ่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่ถ้วยแบบมาตรฐานนะ ถ้าถ้วยแบบมาตรฐานคือ250 ml ซึ่งที่หนึ่งจะใช้ประมาณ 300-350 ml ปุ๊บ นี้เรามาดู นมนะครับต่อถ้วยหนึ่งต่อถ้วยหนึ่งต่อกระทะหนึ่งเนี่ยประมาณนี้นะ แล้วเราก็ใช้แป้งที่นี่เหลือแป้งอเนกประสงค์ก็ใช้แป้งอเนกประสงค์ไปแป้งข้าวโพดก็ใช้ได้ ประมาณ2ช้อนโต๊ะ แบบไม่ต้องพูนมาก ปกติเวลาทำเงี้ยเขาจะ ผัดแป้งรูนะคือเอาแป้งไปผัดกับน้ำมันหรือผัดกับเนยแต่ทีเนี้ย เราไม่ต้องยุ่งยากเอามันไปผสมกับนมเราจะไม่ผสมกับน้ำการที่เราผสมกับน้ำเนี่ยเราจะเพิ่มตัวกลางที่มันไม่มีรสชาติของพวกนี้อยู่ พยายามคนให้แป้งละลายนะฮะ อย่าให้แป้งเป็นเม็ดนะ เพราะถ้าลงไปก็คือเป็นเม็ดทีนี้ตอนจะลงแป้งปิดเตาก่อน อย่าให้มันเดือด อันนี้ของกระทะหนึ่งนะครับ ปึ๊บของนะ เดี๋ยวอีกกระทะหนึ่งจะผสมใหม่แล้วก็คน ตอนลงปิดกระทะอย่าถ้าลงตอนเดือดปุ๊บแป้งลงไปมันจะจับเป็นก้อนทันทีเลย เห็นไหมพอใส่แป้งเข้าไปปุ๊บคน แล้วเดี๋ยวขอชิมรสนะ ช้อนอีกคันหนึ่ง จืด ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทย ประมาณช้อนชา พริกไทยนิดหน่อย เห็นไหมมันข้นละ พอข้นแล้วยังไงข้นแล้วเดี๋ยวจะ ชิม <laughs> ข้นแล้วชีส ปิดนะฮะ ปิด แล้วก็เติมชีสไป ประมาณสัก กำมือเต็มๆอ่ะตอนนี้ มันแข็งไง แล้วก็ ไฟกลางแล้วก็คนมัน มาได้แล้ว ถ้าใครชอบเค็มหรืออะไรมากกว่านี้ก็เติมได้นะครับ มันก็เหมือนผักขมอบชีสแหละครับแต่ว่าเราไม่ต้องมีเตาอบไม่ต้องเข้าไมโครเวฟ ได้
ดูแล้วคิดถึงตอนเด็กเลยรู้ป่ะ
ทำไมอ่ะ
เวลาพูดไงเดีย มันเคยเป็นกับข้าวมื้อที่หรูหราที่สุด
อือหือ
เวลาแบบอยากกินอะไรพิเศษจริงๆ
แต่ตอนนี้แม่มันเป็นของธรรมดาแล้วเนาะ
มันธรรมดาก็จริงเว้ยแต่เวลาเห็นแล้วว่าจะคิดถึงว่าเคยแบบ เคยผ่านอะไรมาอะไรอย่างนี้
คนแก่พูดถึงความหลัง <laughs> อ่ะ
ทำอย่างกับมึงไม่แก่
เอาคนแก่อันหนึ่งจาน <laughs> คนแก่หนึ่งจานเอามารับไป <laughs> โกรธโกรธโกรธ เดี๋ยวกินแล้วก็หายโกรธนะช้าแต่ช้าแต่ช้าแต่ตัวเอง <laughs> ครับ
โกรธ
กิน
โกรธ
จะจบรายการ ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับกินยังอร่อยยัง
อะไรวะ
อ้าวก็กินให้ดูจะได้รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า
กินโชว์ช่วงกินโชว์ใช่ไหม
กินโชว์นะกินโชว์
มากิน
อร่อยไหม อันนี้กินโชว์ <laughs> มันโชว์ไปจริงๆโอเคครับขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับเฮ้ยเหลือให้กูบ้างนะโอเคจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับอร่อยมักง่าย GoShitKitchen นะครับขอบคุณครับวันนี้เป็นเมนูง่ายๆฝากอีกเมนู
หยุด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 
ครับ เดี๋ยวนี้
ติดตามรายการอร่อยมักง่ายได้ที่ช่องทาง Facebook Twitter YouTube Instagram และอื่นๆค้นใน Google คำว่าอร่อยมักง่ายเดี๋ยวก็เจอเองครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
และทั้งหมดคือความมักง่ายของเชฟที่ควรลอกเลียนแบบ ไม่เข้าใจตรงไหนถามเชฟได้ทุกช่องทางเลยนะจ๊ะ พบกันใหม่เมื่อเชฟคิดเมนูออก สวัสดีครับ